มีอะไรพิเศษอีกไหม <laughs> เออไม่น่า
หนูคลายสงสัยเลยคุณแม่หนูคลายสงสัยแล้ว
เออเอาสงสัยอะไรอีกแบบนี้เอามาลุยซะทำเสร็จเดี๋ยวไม่
หนูต้องเดินเดินวงกลมจนกว่ามันจะผุดมันให้คุณแม่มันจะผุดให้แต่เราไม่เดินวงกลมมันก็ไม่ได้ เดินบ้างนั่งบ้างพิจารณาเราหมายถึงเราพิจารณาทั้งโลกเลยคุณแม่อะไรเห็นเราพิจารณาหมดเลย มีสติพิจารณาหมดไม่ว่าอะไรไม่ว่า คางคกอะไรตุ๊กแกอะไรงูอะไร งูทำไมไม่มีตีนอย่างนั้นหรือไง คางคกทำไมหน้าอย่างนี้ตุ๊กแกทำไมเป็นอย่างนี้ หนูว่าต้องพิจารณาหมดเลย
ใช่สิ พิจารณาทุกอย่างที่มันผุดขึ้นมา เพราะว่านั่นเป็นมารยา มารยาของมาอวิชชา อะไรเกิดขึ้นพิจารณาหมดเลย เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย มันแฝงมาได้ เราพิจารณาเห็นสิ่งว่ามันถ้าเป็นสัตว์เมื่อกี้ว่าคางคกเหรอ <laughs> เมื่อกี้ว่าคางคกมันหนูเลยบอกเอาแม้กระทั่งเห็นคางคกก็ยังต้องพิจารณาเหรอแม่นะ แล้วจิตมันไปเห็นแล้วมันมีความรู้สึกยังไงกับมันล่ะถ้ามีความรู้สึกอะไรกับมันก็มันอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราชาติที่แล้วมันอาจเป็นมนุษย์ชาตินี้มันเลยไปเป็นคางคกแล้วเรากำลังภาวนาอยู่มันมาขอส่วนบุญสิต้องให้บุญมันตัว ต้องแผ่บุญให้มันนะถ้าเห็นสัตว์มาป้วนเปี้ยนเส้นทางภาวนาอยู่นะไม่ว่าจะมาในภาพนิมิตที่เห็น ไม่ใช่ตัวตนนะหนูต้องแบ่งบุญตัวลูก
ตัวเป็นนี่คุณแม่มันมาเที่ยวเดินทางถนนนะที่หนูเดินไปเดินมาน่ะทางขึ้นกุฏอ่ะตัวเป็นเนี่ยตัวกงกงอ่ะไม่รู้จักมากงกงมันพี่แต่คางคกคุณแม่เคยเห็นไหม มันตัวโตมากเลยนะ
คางคกเหรอ
มันพี่คางคก
เหรอ
มันพี่มันเป็นตัวพี่เลยมันเป็นตัวโตมากเลยกงกงอย่างเงี้ยแม่ลอง เห็นยังไม่เคยเห็นยัง
หืม ไม่
คุณแม่เคยเห็นยัง
เคยเห็นแต่คางคกธรรมชาติแต่ตัวไม่ใหญ่ไม่โต
มันเป็นกงกงอ่ะคุณแม่เคยเห็นไหมกงกงนี่ตัวโตมากเลยคุณแม่
อ๋อมันพองตัวเหรอ
มัน ไม่มันตัวมันโตมันตัวโตมากเลยเหมือนกับมันอยู่คล้ายกับ อะไรดีวะมันเหมือนกับคางคกแต่มันโตมากเลย
อ่าแล้วทำไมแบบนี้เขาแสดงว่าเขาใช่แล้วไง
มันเดินมันอยู่เที่ยวมันอยู่ข้างถ้ำใช่ไหมมันเดินฝังทางบ่อยเลย กงกงเนี่ยหนูเหยียบมันหลายครั้งเลย
อ๋อเหยียบแล้วมันตายไหมล่ะเหยียบแล้วมันตายไหม
ตัวมัน ไม่มันจะตายยังไงรู้ไหมมันตัวโตมันไม่ตายมันตัวโต
เอาเหรอ
เดี๋ยวมันจะถ่ายรูปให้คุณแม่ดูมันโตมากเลยไอ้กงกงนี่
อ๋อ คางคกใช่ไหมที่พูดอยู่เนี่ย
ไม่ใช่
อ้าว
มันเป็นพี่ของคางคกอันนี้
เอาแม่ไม่เคยรู้จักเลยได้กัน
มันคล้ายกันมันคล้ายกันแต่มันตัวโต มันอยู่แถวนี้มันอยู่กลางคลองหมดไหมมันตัวโตมันโดดน้ำดังปึ้งเลยเนี่ยมันตัวมันโดดในน้ำมันคนเลยเนี่ย
ว่า
โดดลงในน้ำอ่ะ มันตัวโตมาก
เออ แล้วมันชื่
มันตัวจริงๆ
ออะไรนะเมื่อกี้บอกแล้วลืมแล้ว
มันชื่อกงกง มันชื่อกงกงหมดไหมมันชื่อกงกง
แล้วรูปร่างมันเหมือนคางคกใช่ไหมเมื่อกี้บอกรูปร่างมันเหมือนกัน
มันตัวกงกง ใช่คล้ายกับคางคกแต่ว่ามันโตคางคกมันตัวเล็ก
อ๋อเออก็เป็นไปได้นะลูกถ้าอย่างนั้นพิจารณาให้เห็นธรรมชาติได้เลยลูกว่าธรรมชาติหนอแม้แต่สัตว์ก็ยังมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันไป จ้ะ โครงสร้างหรือรูปร่างของมันทั้งๆมันก็ตระกูลต่างคางคก แล้วทำไมมนุษย์รู้จักเรียกชื่อมันว่าชื่อนี้ชื่อนี้อาจจะเป็น เผ่าพันธุ์อีกเผ่าพันธุ์หนึ่งแต่ว่าต้นตระกูลนี้ตัวใหญ่ตัวโต อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูก็ทำให้เราพิจารณา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงในโลกใบนี้อยู่ดีละจ้ะ ก็บอกแล้วอะไรเกิดพิจารณาให้มันแตกแล้วค่อยค่อยค่อยเปลี่ยนจากสิ่งนี้ไปเป็นอย่างอื่นต่อไปอย่างนี้จ้ะแต่ถ้าเผื่อเขามาแค่ว่าปรากฏตัวไม่วุ่นวายอะไรมากไม่ได้ ทำให้กันถึงเสียชีวิต ถือว่าเบียดเบียนกันถึงเจ็บปวดเนี้ย ก็เป็นเรื่องของแบ่งส่วนบุญเข้าไปเพราะเราไม่มีเจตนาอย่างนี้จ้ะ ค่ะเพราะฉะนั้นทางจงกรมเขาถึงท่านถึงได้ให้กวาดดีๆ กวาดดีๆแล้วพอเป็นกลางคืนก็ต้องจุดไฟเทียนให้มันสว่างหน่อยอย่างนี้จ้ะให้มันสว่าง อะไรงูเงี้ยขอมันจะได้ไม่เลื้อยมาเพราะเราก็จะเดินไปถึงปลายทางเรากลับมาอีกทีนึงเราก็ไม่รู้มันเลื้อยมาพอดีอย่างนี้จ้ะ เข้าใจไหมคะเพราะเราอยู่เขาอยู่ป่า สัตว์ก็มีนานาชนิดสัตว์มันก็เกิด อาศัยป่าเนาะธรรมชาติของเขาไม่งั้นจะเรียกว่าสัตว์เดรัจฉานเหรอลูกเพราะที่อยู่ของเขาก็คือนั่นแบบนั้นเขามาอยู่กับพวกเราได้ไหมล่ะไม่ได้ไม่ใช่เหรอ นี่ทำให้เห็นเป็นพระสัจธรรมหรือยังอะว่า เป็นการเป็นเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานน่ะ จะต้องอาศัยอยู่ในโลกใบเดียวกับมนุษย์ก็จริงแต่ต้องหลบหลบซ่อนๆแต่ต้องหาที่ซุกที่อยู่ที่อับที่ชื้นที่ เหม็นที่เน่าที่ อากาศหมักหมม เขาอยู่ได้เพราะว่าธรรมชาติเขา เขาต้องรับได้ อากาศถ้ามนุษย์ไปอยู่อย่างนั้นตายอย่างเดียวเพราะมันสกปรกมันมีเชื้อ แต่เขาได้เพราะไฟธาตุเขาภพภูมิของเขาเขาสั่งมาให้อยู่ได้ จริงๆค่ะ เราต้องเวทนา ถึงเขาที่ว่าโอ้หนอคนทั้งคนหนอที่เราเห็นอยู่นี่หนอมนุษย์หนอขันธ์ห้าหนออยู่ในนี้หนอ นี่แหมแต่ชาตินี้มาเป็นสัตว์เดรัจฉานหนอไปผุดไปเกิดนะแบ่งบุญให้นะไปเกิดเป็นมนุษย์เร็วๆนะอย่ามาหลงไหลอยู่อย่างนี้จะทำผิดนะอย่าไปเบียดเบียนเขานะถือรักษาศีลได้นะ อย่ากินของปลาอย่าไปกินเพื่อนฝูงที่มันมีชีวิตกินสิ่งที่ตายแล้วนะแล้วแกจะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์เราจะได้พ้นไม่งั้นก็เป็นสัตว์เดรัจฉานไปเรื่อยๆยาวนานเลยนะเพราะมึงเบียดเบียนเขาอ่ะมึงกินเขาอ่ะมึงตัวโตไปไล่ล่ากินตัวเล็กอ่ะมึงไม่ได้นะ ต้องโปรดมันแบบนี้นะหนูถ้ามันมากวน จริงๆต้องโปรดเขาแบบนี้นะ เข้าใจความหมายแม่พูดป่ะล่ะ
เข้าใจคุณแม่
ต้องโปรดเขาต้องเมตตาเขาต้องสงเคราะห์เขาเพราะในนั้นคือคนคนหนึ่งอยู่ในนั้น จ้ะ บอกมันไม่ฟัง มันฟังออกอยู่หรอกจ้ะแต่มันพูดไม่ได้ จ้ะ เพราะว่าในนั้นคือมนุษย์ไหม อันเรื่องนี้ก็รู้กันอยู่นี่ ตัวเล็กๆก็คือมนุษย์ไหม แมงหวี่ก็คือมนุษย์ไหม เล็กที่สุดก็คือมนุษย์อยู่ในนั้นไหม แปลกไหม แปลกมากๆว่า
ไป
แมงหวี่เล็กที่สุดก็คือมนุษย์อยู่ในนั้นทั้งคน จิตขันธ์ห้าอยู่ในนั้นนะในแมงหวี่เล็กๆนั่นแหละคือขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามนุษย์นี่แหละไปอยู่ในนั้น สงสัยไหมอันนี้
สงสัย
สงสัยเหรอคะ อ้าว
ทำไมไปอยู่ในมนุษย์อ่ะทำไมตัวเล็กๆทำไมไปอยู่ มันเป็นเพราะกรรมไหมแม่
ภพภูมิ
ต้องไปเป็น
ภพภูมิค่ะ
อ๋อไปพบ
ภพภูมิเขาสั่งให้ไปเกิดเป็นแมงหวี่เป็นแมงวันเป็นยุงเป็นตุ๊กจิ้งจกตุ๊กแกเป็นสัตว์ เล็กๆแม้กระทั่งเพี้ยนะคะเพี้ยที่อยู่ใบไม้ต้นไม้ที่มากินผักเราเนี่ยนั่นก็คือสิ่งมีชีวิตนะลูก สิ่งมีชีวิต จ้ะสิ่งมีชีวิตมนุษย์ ขันธ์ห้าอยู่ในนั้นเลยค่ะ แล้วก็แม้กระทั่งช้างตัวบักใหญ่ก็คือขันธ์ห้าอยู่ในนั้นเหมือนกัน มดตัวเล็กๆก็คือขันธ์ห้าแมงที่แม่เรียกแมงหวี่แมงเล็กที่สุดก็คือขันธ์ห้าสิ่งที่มีชีวิตขันธ์ห้าไปอยู่ในนั้นหมดค่ะ ขันธ์ห้ามนุษย์นี่แหละที่ตายไปจากโลกนี้นะคะแต่เขาไปเปิดเป็นขันธ์เป็นแมลงที่เล็กๆพวกแมลงเล็กๆจะอายุไม่ยืนหรอกค่ะเขาพบภูมิเขาก็จะไปเป็นสัตว์พวกนี้อยู่7 วัน 10 วัน 20 วันก็แล้วแต่ค่ะ ถึงว่าหมาแมวก็มีอายุ20 ปีอย่างเงี้ยจ้ะ ยังไงก็หมาแมว20 ปีก็ต้องตายค่ะ อย่างเงี้ยค่ะคือมนุษย์แหละค่ะเพราะนั้นยิ่ง สิ่งที่มีชีวิต มีแต่วิญญาณเข้าไปสถิตอยู่นั้นทั้งนั้นเลยลูก ท่านถึงได้ว่าให้แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายนะคะให้พวกเราที่ภาวนาอยู่นี่ละที่ปฏิบัตินี้แล้วพวกเรามีโอกาส ได้มาเป็นมนุษย์เนี่ยแต่พวกเขายังไม่มาแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยไปเป็นนะบัดนี้เราก็เป็นเพราะนั้นเราถึงต้องเมตตาไงเราถึงต้องเมตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ไปโดนเขาให้เขาเจ็บปวดไปทำให้เขา เสียหายเนี่ยหรือทำให้เขาพลาดพลั้งไปเนี่ยไม่ระวังเนี่ย เราก็ช้า ช้าในการภาวนาความบริสุทธิ์เราก็ช้าการเดินทางของเราก็ช้าดังนั้นท่านถึงให้มดตัวแดงแมงตัวน้อยถ้วยชามต้องรีบล้างเดี๋ยวมามดมันจะมาเกาะมดมันจะมาขึ้นแล้วพอไปล้างแล้วก็ไม่เห็นมดเห็น แมลงต่างๆที่มาเกาะถ้วยเกาะชามไม่นั้นพวกเราต้องระวังขนาดนั้นเพราะเรานึกถึงว่าเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่ตายมันอยู่ในณก้อนมดมันอยู่ในก้อนธาตุที่เป็นมดตัวแดงแมงตัวน้อย เพราะนั้นนั่นแหละชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่ง เพราะนั้นก็เลยถึงว่า พ่อแม่ครูอาจารย์ที่อยู่ป่าอาหารเหลือท่านถึงเอาไปวางไว้ห่างจากที่อยู่ท่านโปรดมันนะคะ ให้มันไปพอได้เลี้ยงชีวิตมันได้ค่ะ สัญชาตญาณมันก็รู้พระธุดงค์นะป่ะนี่จ้ะมันไม่กลัวมันกล้ามาหาท่านอยู่ สัตว์ด้วยสัญชาตญาณเพราะในนั้นมันคนไหมในนั้นมันไม่ใช่สัตว์ไหมคนไหม จ้ะแต่มันมีปัญญาเป็นแบบสัตว์เท่านั้นแหละมันไม่มีความฉลาดเฉลียวอะไรหรอกมันขาดปัญญาแต่มันมีความรู้ จ้ะรู้จักหากินหาอยู่รู้อีกอย่างนึงรู้จักเสพกามโอ้ย เห็นไหมเพราะว่ามนุษย์เราอ่ะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ยังมีลูกมีผัวมีคู่อ่ะไอ้ตัวนี้ไม่เคยหายไปจากแม้กระทั่งไปเปลี่ยนภพภูมิเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ยังมีตัวกามนะลูก ไม่งั้นมันก็สัตว์มันก็ ไม่มีแพะพันธุ์นะสิโอ้พูดไปพูดมา โลกใบนี้สลดสังเวชมากค่ะ สมเพชเวทนา ในการ สิ่งมีชีวิตอยู่ในภาชนะแห่งคือโลกเนี่ย โลกคือภาชนะ ที่อยู่ของหมู่มวลสัตว์ที่มีชีวิต หมุนเวียนกันอยู่แค่นี้ แล้วถึงได้ท่านถึงได้เมตตาไม่มีประมาณเมตตา มนุษย์เมตตาสัตว์ ทุกชนิด ค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่สัตว์น่ะ คนน่ะ แต่ที่เรียกว่าเมื่อกี้แม่พูดถึงเม็ดตัวเล็กที่สุดก็คือคนหนูก็เลยแปลกใจไม่ต้องแปลกใจค่ะเพราะว่าก็แล้วแต่ก็บางคนก็ไปเกิดเป็นหนอนไงคะพระนางอะไรเกิดเป็นหนอนเนี่ยแม้กระทั่งพระติสสะก็ยังไปเกิดเป็นตัวเลนอย่างเงี้ยจ้ะ แต่ก็ยังตัวใหญ่มากนะเลนอ่ะเลนก็ยังเท่าเห็บหมาน่ะนะ จ้ะ แมลงวันก็ยังตัวใหญ่มั่งอย่างเงี้ยก็คือคนอย่างเงี้ยจ้ะเพราะนั้นแต่ว่าไอ้แมลงหวี่นี่สิตัวเล็กน้อยเนี่ยมันเป็นคนไปได้ไงเป็นได้ค่ะเพราะมันเป็นมีชีวิตแล้วแต่ไปภพภูมิ จ้ะแล้วก็เกิดตายเกิดตายอายุสั้นเกิดตายเกิดตายเกิดตายจนกว่าจะหมดภพภูมิของสัตว์ตัวนี้ก็ไปเป็นสัตว์แบบใหม่ก็เพราะว่าสัตว์มันกินสัตว์ จ้ะมันก็เลยต้องเกิดเป็นสัตว์สารพัดสัตว์จนกว่ามันจะกินเป็นสัตว์ที่ไม่กินสัตว์ เพราะนั้นอย่าต้องไปท่านถึงได้สั่งนักสั่งหนาไม่ให้มนุษย์ไปอบายภูมิหลีกเลี่ยงให้ได้นะอย่าไปอบายภูมิทั้งสี่นะ เนี่ยอันนี้นี่ขนาดสัตว์เดรัจฉานอยู่บนบกนะยังยาวนานเลยเกิดเป็นสัตว์แล้วเกิดเป็นสัตว์อีก เพราะว่า มีชีวิตปุ๊บกิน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  ไล่ล่ากินสัตว์ตัวเล็ก นะวันนี้ก็ฆ่าเพื่อนหมดเพื่อนสัตว์ด้วยกันไม่รู้กี่ชีวิตตัวเองก็อิ่มไป พรุ่งนี้อีกมะรืนอีกจนกว่าตัวเองจะตายแล้วฆ่าเพื่อนไปเท่าไหร่มันก็เลยต้องเกิดเป็นสัตว์อีก ต่อไปก็กินเพื่อนอีกก็เกิดเป็นสัตว์อีกจนกว่าจะเป็นสัตว์ที่ไม่กินสัตว์ แล้วมันก็เลยยาวท่านถึงบอกอย่าไป อย่าให้มันได้ต้องไปอบายภูมิเป็นอันขาด มันยาว นี่ขนาดบนนี้แล้วถ้าเผื่อมหาเวกีแล้วนี่แล้วถ้าเผื่อนรกขุมต่างๆล่ะ เว้ย เพราะเวลาของเขา1 วัน100 ปีเมืองเราไหม เพราะฉะนั้นอบายภูมิทั้งสี่พระพุทธเจ้าสอนนักสอนหนา เกิดเป็นมนุษย์แล้วอย่ามาอย่าให้มันต้องไปนะแต่มนุษย์กลัวเปล่าไม่รู้จ้ะแต่เรากลัว เรากลัว จ้ะ แล้ว เป็นยังไงอ่ะแล้วจะพูดอะไรอีกอ่ะ อ๋อ หายสงสัยไหมว่า มดตัวแดงแมงตัวน้อยก็คือขันธ์ห้าไปเกิดนะ หายสงสัยไหมถ้าไม่สงสัยจะหาข้อมูลมาอีก เอ้ยถ้าสงสัย ค่ะ
เป็นภพภูมิถูกไหมเป็นภพภูมิ
ถูกต้องอ๋อจ้ะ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 คือแล้วแต่จะไปดิ่งไปเกิดเป็นอะไรก็คือสัตว์ไปเอ้ยคือขันธ์ห้าที่ออกจากร่างมัน
กรรมมันพาไปนะกรรมมันพาไป
ถูก ใช่ถูกต้อง ก็ท่านถึงบอกว่าตายแล้ว เลือกเกิดไม่ได้ฮะ จ้ะต้องถ้าจะเลือกตอนนี้เลือกตอนที่มีชีวิตอยู่ จ้ะ จะไปเกิดที่ไหน อธิษฐานได้เลยจัดการกับตอนมีชีวิตอยู่นี่เลยจ้ะแต่ถ้ารอให้ตายไม่ต้องไปเลือกเลยจ้ะไปตามกรรมเลยค่ะ แค่นี้ว่ากรรมจำแนกแจกไปกรรมเป็นทายาทกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกรรมเป็นของของตนกรรมเป็นเผ่ากรรมเป็นผู้ให้ผลกรรมเป็น อะไรอ่ะ ต้องได้รับอ่ะ กรรมเป็นผู้นั่นแหละกรรมเป็นทายาทกรรมเป็นผู้ให้ผลกรรมเป็น ของของตนกรรมคือการกระทำกรรม เป็นเผ่าพันธุ์อะไรเงี้ยจ้ะ แล้วแต่ เพราะมันเป็นกฎของ เขา ของธรรมชาติเขาปกครองสิ่งที่มีชีวิตในโลกใบนี้ค่ะเขาปกครองแม้กระทั่งเทวดาธรรมชาติ เทวดาจะเก่งขนาดไหนศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนพระพรหมที่หนูถามมันนั้นนะ พระพรหมอรูปพรหมรูปพรหมก็ยังต้องอยู่ใต้อำนาจกฎธรรมชาติเลยจ้า เฮ้ยนิพพานพรหมยังอยู่ใต้อำนาจกฎแห่งธรรมชาติเลยกฎแห่งกรรมเลยเพราะอะไรก็อยากไม่ไว้อยากไม่ถอดใจอยากรักษาใจอยากมีใจก็ไปเสวยสุขอยู่ นิพพานพรหมมาสิจนกว่าจะหมด บุญที่ปล่อยวางได้จนได้เป็นพระพรหม อรูปพรหมมา นั่นนะอยู่ใต้ของกฎหมายไหมล่ะ ห้ามไปนิพพานอ่ะเพราะว่า เองทำตามพุทธเจ้าก็จริงอ่ะแต่เองมีใจอ่ะเองยังรักษาใจอ่ะเองยังมีใจ พอใจไม่พอใจอยู่แต่เองปล่อยได้ทุกอย่างเกลี้ยงแต่เองยังมีรักมีพอใจกับไม่พอใจงั้นเองไปอยู่นิพพานพรหมซะดีๆนี่ไงที่แม่บอกว่ากฎหมายธรรมชาติมันปกครองแม้กระทั่งพระพรหม แม้กระทั่งพระพรหมแล้วก็รูปพรหมอรูปพรหม จ้ะ มันปกครองแม้กระทั่งพระอนาคามีไม่ต้องอะไร อ้าวก็มันออกจากโลกยังไม่ได้อ่ะ ปกครองไหมล่ะ มันยังอยู่ในสามโลกอยู่อ่ะพระอนาคามีก็ยังอยู่ในสามโลกอยู่อ่ะ พระพรหมก็ยังอยู่ในสามโลกอยู่อ่ะ สวรรค์กี่ชั้นกี่ชั้นก็ยังอยู่ในสามโลกอยู่อ่ะ อะไรสิงสาราสัตว์ อยู่ทั่วไปในน้ำบนบกอ่ะในป่าในต้นไม้ในดินมึงก็อยู่ในความปกครองของกู มนุษย์ก็เหมือนกัน มึงก็อยู่ในความปกครองของกู กูจะให้มึงโลภโกรธหลงกูจะให้มึงทิฏฐิมานะตัวตนกูจะให้มึง ยิงรันฟันแทงกูจะให้มึงไม่ ชิงดีชิงเด่นกูจะให้มึงทิฏฐิอัตตาตัวตนกูจะให้มึงมีตัวมีตนกูจะให้มึง หลงกินหลงอยู่หลงรักหลงชังหลงกามหลงตัณหากูจะให้เป็นน่ะกฎหมายของกูอ่ะ เฮ้ยนี่คือเรื่องของธรรมชาตินะลูกหลานเอ้ยโมทนาบุญนะ ที่ เรายังมาเป็นนักรบของพระพุทธเจ้าคือมารบกับใครรู้ไหมนะพวกเรารบกับใครเนี่ย <laughs> พวกเรารบกับใครรู้ไหมเนี่ย รู้ป่ะ
ลูกกับธรรมชาติแต่ตัวเองเห็นไหม
สาธุ โมทนาบุญ ใช่รบกับธรรมชาติแล้วรบกับตัวเองรบกับใจ ใช่ ฝืนใจ ไม่ต้องไปรบกับใครหรอก <laughs> เก่ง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 พอใจ พอใจพอใจ
สาธุครับคุณแม่พอใจไหมหลวงตาบัวพอใจพอใจ
แม่ว่าขอยืม พ่อแม่อาจารย์หน่อยนะเจ้าคะลูกบางไม่บังอาจลูกก็พอดีเผลอออกมาเป็นคำแรก เป็นคำแรกที่พูดกับคนคนหนึ่ง ไม่เคยได้พูดนะคำนี้ หลุดออกมาได้ไงไม่รู้แต่เป็นคำของพ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านอนุญาตมั้งท่านพอใจ
ใช่ใช่หลวงตาอนุญาต
<laughs> หลวงตาอนุญาต
กามโลกคุณแม่กามโลกแล้วก็รูปโลกแล้วอะไรอีกไหมกามโลกรูปโลกอะไรอีกไม่รู้
อ๋อก็นี่ไง
ที่ก็พูดกันหนูพูดเป็น
ก็เป็นสวรรค์นี่แหละค่ะแต่ละชั้นละชั้นนี่แหละค่ะ ที่ว่าพ่อพรหม แล้วแต่ชื่อของท่านเนี่ยก็สวรรค์ก็บอกแล้วมันมีหลายชั้นไงแต่ว่าเรื่องจะมาถามชื่อแม่ไม่ มันเป็นภาษาจำไม่ได้หรอกจ้ะ ถึงเราจะเรียนธรรมศึกษา สัญญาความจำมันไม่ส่งงานให้เราแล้ว ถ้าเผื่ออยากรู้เหตุผลน่ะได้เพราะมันไม่ได้อยู่ในสัญญาความจำมันอยู่ในความจริง มันอยู่ในจิต ถ้าความหมายอยู่ในจิตแต่ถ้าชื่อเสียงอยู่ในสัญญาเพราะนั้นสัญญามันตอบไม่ได้หรอกค่ะแต่รู้แต่ว่านี่แหละ สามแดนโลกธาตุแล้วก็สวรรค์ก็มี16ชั้นแล้วก็แบ่งให้พระอนาคาไป5ชั้นนี่แหละจ้ะแล้วก็ท่านพระพรหมก็4ชั้น ไอ้ที่ว่า16ชั้นแบ่งไปพระพรหมไป4แล้วเหลือ10เหลือใช่เปล่าวะเนี่ยเอาไปมาก็หลงแล้วล่ะ <laughs> ลูกหลานจ้ะ เอาเป็นว่ายังไงก็มีชั้นระดับ ถึงมีชั้นดุสิตชั้นดาวดึงส์ชั้น มหาราชิกาอะไรอย่างเงี้ยนะ จ้ะ เพราะจะพวกชื่อๆมันจำไม่ได้หรอก <laughs> มันก็บอกแล้วมันเป็นภาษาจำ เป็นภาษาจำมันจำไม่ได้หรอกลูกหลานไปค้นหาเอา จ้ะ ว่ายังไงดีอ่ะ
จิตหนูสบายได้คุยกับแม่ได้คุยคุณแม่จิตหนูสบายสบายแปลกจริงๆ จิตเย็นฉ่ำทั้งหัวมันเย็นกว่ามันเองไงแม่
อ๋อสาธุนะลูก
เย็น ฉ่ำหมดเลยถ้าได้คุยกับคุณแม่มันเป็นยังไงมันเย็นหมดทั้งตัวเลยเย็นตั้งแต่หัวลงมาเย็น
จ้ะ
เหมือนอะไรเหมือนมันเข้าฌานเย็นของมันเองนะ ตอนนี้หนูได้ธรรมะมันเย็นอย่างเงี้ยเย็นเย็นเย็นมากเลยตอนได้ธรรมะ
อืม ค่ะ
แต่มันบอกว่าโลกนี้มันสมมุติ
อืม
มันดึงฟืบมาเป็นกลางให้เป็นกลางนะ
สาธุ
ทุกสิ่งได้เห็นเป็นสมมุติหมดเลย หลงสมมุติอย่างนี้เลย
อืม จ้ะจ้ะ สาธุนะลูกนะ แม่โมทนาบุญ